หลายคนสงสัยและสอบถามกันเข้ามามากครับสำหรับป้ายประมูลลายกราฟิกแต่ละสีใส่รถอะไรได้บ้างวันนี้เรามาคำตอบกันครับป้ายแรกนะครับเป็นป้ายลายกราฟิกสีม่วงป้ายนี้ใส่ได้เฉพาะจังหวัดกรุงเทพมหานครใส่ได้เฉพาะรถเก๋งสี่รถเก๋งนั่งไม่เกินเจ็ดคนหรือกระบะสี่ประตูหรือรถตู้ วี ไอ พี ที่จดทะเบียนเป็นป้ายขาวดำสามารถสลับใส่ป้ายลายสีม่วงนี้ได้นะครับต่อมานะครับเป็นลายสีทองก็คือจะมีเฉพาะรุ่นหมวดระฆังนะครับหมวดคอระฆังตัวนี้จะเป็นป้าย Limited Edition สามารถเปลี่ยนได้นะครับทั้งหมดสามสีไม่ชอบสีนี้สามารถเปลี่ยนเป็นลายสีม่วงได้และสามารถเปลี่ยนเป็นลายขาวดำได้การเปลี่ยนสามสีนี้เปลี่ยนได้เฉพาะหมวดคอระฆังเท่านั้นนะครับต่อมานะครับจะเป็นป้ายกระบะนะครับที่คนถามเข้ามาเยอะนะฮะเป็นป้ายกระบะแคปและตอนเดียวย้ำอีกทีนึงว่าใส่ได้เฉพาะกระบะแคปและตอนเดียวเท่านั้นกระบะสี่ประตูใส่ไม่ได้นะครับและอีกแบบหนึ่งที่ใส่ได้ก็คือเป็นกระบะสี่ล้อใหญ่นะครับรูปทรงรูปรถจะใหญ่คล้ายๆหกล้อนะแต่ไม่ใช่รถหกล้อนะฮะเป็นสี่ล้อใหญ่สามารถจดใส่ป้ายนี้ได้นะครับต่อมานะครับจะเป็นป้ายรถตู้นะฮะเป็นป้ายรถตู้ตัวนี้ใส่ได้สำหรับรถตู้เท่านั้นนะฮะนั่งไม่เกินสิบเอ็ดที่นั่งนะครับจดหรือป้ายขาวฟ้านะครับที่จดป้ายขาวฟ้าสลับสามารถสลับเปลี่ยนเป็นลายของรถตู้นี้ได้นะครับเป็นลายกราฟิกสังเกตง่ายๆนะฮะเป็นลายออกจะเป็นออกแนวฟ้าฟ้านะครับตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับนี่คือป้ายลายรถตู้นะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับป้ายทะเบียนลายแต่ละลายใส่รถอะไรได้บ้างนะครับใครมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเบอร์เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ลิงก์ด้านล่างนะครับไว้ดูรอบหน้าเราจะไปหารายละเอียดของป้ายทะเบียนหรือทริคดีๆอะไรมาให้ผู้ชมดูอีกรอติดตามชมกันครับ